เฮ้ย หล่อที่หายเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย ไม่มีไม่ได้แล้ว เออ ดึงหน่อยดึงหน่อย ไม่ได้ดึงหน้านะดึงเสื้อ
เห็นปะ
เห็นอะไร
มองเหยียด
โคตรเท่เลย
วัดซ่าน
เฮ้ยรูปดีจัง ไหน
เนี่ยอันนี้สัมภาษณ์เหรอ
ใช่
นี่เขาโตขึ้นเยอะเลยครับ
อะไร
ทั้งเรื่องของความคิดแล้วก็ความอดทนปกติผมจะเห็นหน้าที่เขาอยาก
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวให้เขามา
อ๋อ
ให้เขามา CF กัน
CF
CF ว่ะ
วัดซ่าน
Pre-order
เฮ้ย
นี่ใครนี่
หล่อเนาะ
เอ้ยแอบยิ้ม
ยิ้มไม่ได้แอบเฮ้ยชอบรูปนี้อ่ะ
ไปโกรธใครมา เหมือนกันละ
เฮ้ยแต่ชอบมูดรูปเนี้ยรูปชอบมากชอบมาก
ใช่ไหม
หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย อย่าเพิ่งแอบดูกันนะครับรีบ pre-order กันมาเยอะๆนะครับผมอีก3วันนะครับจะปิด pre-order กันแล้วนะฮะ
ใช่แล้วครับอย่าลืมซื้อนะครับผม
ครับให้ดู เดี๋ยวยับเดี๋ยวยับเดี๋ยวยับ